YuenDeaw สแตนด์อัพคอเมดี้ Presented by Ad Addict.
MeenHub ครับ ผมชื่อปฏิภาณอธิคารชื่อเล่นชื่ออามีนครับ อายุ 21 ปีฮะเพิ่งเปิดร้านอาหารอินเดียอยู่ที่อ่อนนุช39 ครับคนในโครงการกินพาร์คผมเห็นยืนเดี่ยวนี้มานานแล้วแต่เราไม่ได้มีโอกาสได้ไปดู ผมก็เป็นคนขี้อาย เป็นคนไม่ค่อยกล้าเข้าสังคม แล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไรด้วย แต่ถ้าเรามีโอกาสผมคิดว่า มันก็จะเปิดโอกาสให้เราได้มาทำก็ให้ลองทำไปเลยทำไปก่อน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ MeenHub ครับ
ฮัลโหล ครับ สวัสดีฮะ ผม <laughs> ผมคือ MeenHub นะครับ ชื่อผมคือปฏิภาณอธิคาร ชื่อเล่นผมคืออามีน ผมเป็นอิสลามนะฮะ ต้องบอกเลยตอนนี้ผมตื่นเต้นมาก ผมบอกกรรมการตั้งแต่เช้าว่าผมลืมเรื่องที่ผมจะพูดหมดเลย เพราะทุกคนแบบว่าเก่งกันมากเลย ตอนนี้ผมอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าทำตัวไม่ถูก ตอนนี้ผมลืมเรื่องที่ผมจะพูดมาวันนี้หมดแล้วเนี่ย ผมก็เลยนึก ผมนึกตอนนี้เลยว่าแม่งมีสถานการณ์ไหนบ้างวะที่ผมทำตัวไม่ถูก
ขอภาพมา
วันนี้เพื่อนสาวของผมทั้งสองคนเพื่อนสนิทของผมมาดูผมด้วย ผมก็เลยนึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรก ตอนที่เราเพิ่งรู้จักกันเนี่ย เราก็คุยเริ่มสนิทกัน จีจี้ ผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวเนี่ย เธอเป็นคนที่ชอบ ศิลปะอย่างหนึ่งที่เรียกว่า BDSM อะฮะ การมัด ผมก็นึก เพื่อนเนี่ยก็อยากจะลองไปเที่ยวที่หนึ่งมันคือ BDSM Bar มันอยู่ที่พัดพง เพื่อนก็ชวนกันไป ผมก็ไปด้วย เราก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นไง ผมเนี่ยเข้าใจว่าที่ที่เพื่อนจะพาไปเนี่ยแม่งเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เพราะเพื่อนบอกเนี่ยไปแล้วมึงจะได้ความรู้บาง พวกคนอย่างพวกมึงไม่มีทางได้เจออะไรอย่างนี้แน่พวกมึงคุมทั้งตัวใส่หมวกใส่อะไร มึงไม่มีทางได้เห็นอะไรกันมากันเมิดเนี่ย ด้วยความที่ มันก็น่าจะเรียนรู้ ผมก็เลยชวนเพื่อนอิสลามของผมไปด้วยอีกคนนึงเธออยู่ตรงนั้นนะเธอชื่อกตีครับ แล้วก็ไปด้วยกัน3คน แล้วก็เพิ่งจะรู้จักกันที่ดุสิตธานีเนี่ยที่ผมเรียนอยู่ ไปเที่ยวด้วยกัน พอไปถึงเนี่ยเราเข้าใจว่ามันจะพิพิธภัณฑ์ แต่พอเราไปเนี่ยมันเป็นตึกเก่าๆ3ชั้นเลย ผมก็เดิน เดินไปถึงซื้อบัตรขึ้นไป มันมืดมืดมาก ผมเริ่มนึกแล้วแม่งไม่ใช่แล้ว มันไม่น่าใช่พิพิธภัณฑ์ จนกระทั่งถึงทางเข้า ก็มี ป้าผู้หญิงคนหนึ่งหน้าประตู มาดูใช่ไหม ผมก็นึก มันก็ต้องใช่แล้วนะกูก็ต้องมาทำอะไรสักอย่างที่นี่กูขึ้นมาถึงชั้น3แล้วเนี่ยมึงไม่มีอะไรบอกเลยข้างล่างกูเดากันขึ้นมาเลย แล้วก็จ่ายตังค์เขาไป 1,000เข้ากันไป3คน พอผมเข้าไปเนี่ยภาพแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมโคตรตกใจเลย เป็นฝรั่งเขาน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวผมรู้เลย ใส่ชุดหนังสีดำ รัดทั้งตัวเลย ปากอมลูกกลมๆอยู่ แล้วมีเจ๊ผู้หญิงคนหนึ่งชักว่าวอยู่ ผมแบบช็อกอะด้วยความที่เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อน เพื่อนผมจีจี้ ประทับใจ เราเข้าไปได้สักพักหนึ่ง ตอนนั้นทั้ง3คนเนี่ยยืนอยู่นิ่งเลย กูยืนอยู่นิ่งอยู่10 นาทีไม่มีใครทำอะไรเลยทุกคนแม่งง่วนอยู่กับการชักว่าวให้ฝรั่งอยู่ผู้หญิงอีกคนนึงก็มัดทั้งตัวอยู่มัดมัดมัด อีกคนนึงก็ห้อยอยู่ห้อยแล้วก็มัดมัดอ่ะมัดมัดแบบห้อยอ่ะ ไม่มีใครมายุ่งเลยจนเขาเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันเป็นเด็กมันเพิ่งเข้ามาเจออะไรที่นี่ครั้งแรกเขาก็พามาเลย ก็มี เขาก็เลยส่งคนมารับให้ไปนั่งตรงโซฟา ก็เป็นพี่ผู้หญิง2คน คนหนึ่งอ่ะเป็นผู้หญิงแน่ๆอีกคนหนึ่งผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ยังไม่ทันที่จะกระดกเหล้าผสมเลยพี่ผู้หญิงคนที่พาเรามานั่งเนี่ยอ่ะน้องพร้อมไหมอ่ะ เขาถอดออกมาแบบเขามัดมาพร้อมแล้วอ่ะ มัดแน่นเลย เขาก็หยิบเป็นไม้เป็นแส้หนึ่งมาให้เราตีเขาตีพี่เลยน้อง ชอบไหมคะชอบไหมคะ กูที่เพิ่งไปถึงที่นั่นครั้งแรกเนี่ย กูทำตัวไม่ถูก กูก็นั่งค้างเลยแล้วเราเป็นผู้ชายเพื่อนผู้หญิง2ตัว ชอบเลยเพื่อนผู้หญิงจีจี้นี่ชอบมากแล้วก็ตีเขาเบา เพื่อนก็ส่งไม้มาเลยจนถึงตาผมผมก็ แล้วกลัวเขาเจ็บไงแล้วก็ตีเขาอะ โอเคไหมครับพี่ แรงๆอีกน้องแรงๆอีก เราเขินไง เราไม่เคยทำร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน สักพักหนึ่งเขาเริ่มชวนแล้วเขาเห็นเพื่อนผู้หญิง2คนเขาชอบไงเขาหันไปน้องผู้หญิง2คนสนใจมัดไหมจี้ตอบค่ะมัดหนูเลย ไอ้จังหวะนั้นเนี่ย ผมไม่ได้เตรียมใจ ผมเป็นเพื่อนมันเราเป็นเพื่อนกันอย่างจริงใจเป็นเพื่อนกัน ผมก็ตกใจนิดนึงผมมองไปทางอื่น ด้วยความเราเหวอเรากำลังหาอะไรอย่างอื่นมองอยู่ไม่อยากมองพี่ผู้หญิงตรงนั้นเนี่ยเราก็แบบเขินอายเนี่ยพอหันภาพกลับไปอีจี้แม่งถอดเสื้อ โชว์เป็นเสื้อในเลย กูเป็นเพื่อนมึงมากูไม่คิดว่าต้องเห็นอะไรของมึงตอนนั้นเลย เราก็เขิน เราเริ่มทำตัวไม่ถูกละตัวแม่งเริ่มสั่นมือไม้กูไม่คิดว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ผมก็นั่งอย่างนี้เลยนั่งเป็นเด็กน้อยเลย ชิดโซฟา เขาก็มัดให้เพื่อนผม เขาบอกอันเนี้ย ตีเพื่อนเลย โอ้จังหวะที่มันพูดเนี่ยโอ้โห กูต้องมาทำอะไรอย่างนี้วะเนี่ย แล้วเพื่อนผมแม่งก็เริ่มเมามันก็หันมาบอกไอ้บางมึงตีกูเลย ส่งไม้มาอีก ส่งไม้ส่งแส้มา ไอ้เหี้ยกูไม่เคยคิดว่ากูจะต้องมาทำอะไรอย่างนี้กับเพื่อนมาก่อนเลย พอส่งมาผมก็ ทำไม่ลงอ่ะเพื่อนผมมันก็แบบมึงจะอายคนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดเหรอมึงดูฝรั่งดิ ฝรั่งก็ละ เข็นตัวเองเพราะว่าแก่นึกถึงฝรั่งอ้วนๆอ่ะเหงื่อซกๆแล้วเข็นเอาให้ได้อ่ะ เพื่อนก็แม่งก็คะยั้นคะยอให้เราตี นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมทำตัวไม่ถูกอีกเรื่องนึงที่ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ยคือเวลาผมต้องไปเจอญาติที่เป็นมุสลิมเหมือนกัน คือผมว่าสับสนมาตั้งแต่เด็กเลยว่าเวลาที่เรารับเนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมเนี่ย มันต้องมาจบที่อกหรือมันต้องมาลูบหน้าเพราะบางคนเนี่ยเขาลูบหน้าบางคนเขาลูบอก แม่ผมอ่ะ เขาก็ไม่รู้ แต่เขาต้องฟอร์มไว้ก่อนเพราะเขาเป็นมุสลิมที่ดีเขาจะทำเป็นบอกไม่รู้ไม่ได้เพราะเขาด่ากูมาทั้งวันแล้ว เขารีบตอบไปเลยว่าก็ดูคนแรกถ้าคนที่เขาทำเราเขาเอาอกแล้วก็อกถ้าเขาหน้าเราก็หน้า วันนั้นผมเจอญาติ เราก็ไปงานรวมญาติกัน ผมก็เดินเข้าไปเจอ ญาติของคนแรกเขาเข้ามาเขาว่าอัสสลามุอะลัยกุมผมว่าอะลัยกุมมุสลาม เขาจับแล้วผมก็รอเขาก็รอผมก็รอ กูโคตรรักญาติกูเลย ค้างอยู่ มีอะไรอีกวะ เหตุการณ์นั้นมันคือตอนที่ผมอยู่ประมาณม.1 ห้างไอ้เมกะบางนาแม่งเพิ่งสร้างเสร็จ เด็กประจำที่อยู่กรุงเทพแล้วต้องไปเรียนที่อัสสัมชัญเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องพูดคุยกันว่าเฮ้ยมึงเคยไปห้างเมกะบางนายังวะ ผมก็คุยกับเพื่อนว่าเออกูไปมามึงไปดูโรงหนังตรงนี้ยังมึงไปเล่นตรงนี้ยังวะเพราะเด็กม.ต้นนะมันก็เที่ยวได้แค่นั้นแหละแค่ห้าง พอจนมาเข้าหอแล้วกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้ว อาจารย์ก็เรียกผมเข้าไปคุย เขาคุยกับผมไปสักพักหนึ่งเขาถาม เนี่ยผมอะกำลังจะแต่งงานกับสาวอิสลาม ผมอยากรู้ความเป็นมาของศาสนาคุณอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวผมแต่งงานไปเดี๋ยวผมก็ต้องรู้แต่ตอนนี้ผมอยากคุยกับคุณก่อน ผมก็คุยไปคุยมาจนสักพักหนึ่ง เขาก็ถามผมว่า แล้วเคยไปเมกะยัง ผมว่าเฮ้ย เมกะ อาจจะ เมกะ ทั้งวันวันนั้นอ่ะผมแม่งคุยเมกะบางนามาตั้งแต่เช้ายันเย็น อาจารย์แม่งถามเมกเคยไปเมกะเปล่าผมก็บอกเฮ้ย ผมเคย อาจารย์ก็ถามต่ออีก เอาแล้วเป็นไงไหนคุณลองเล่าที่เผื่อผมได้ไปผมได้รู้ทำตัวถูก บอกอาจารย์จะไปรู้มันทำไมมันง่ายๆเลยทำไมผมเพิ่งไปมาเอง อาจารย์ตาแม่งมันวาเลยบอกโหเธอเพิ่งไปมาเลยเหรอผมเข้าใจว่าแบบคุณเคยไปตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้บอกผมเพิ่งไปมาเลยไม่นานนี้เลย เขาก็ถาม ว่าแล้วเป็นไงพอคุณไปคุณรู้สึกไง ผมนึกแล้วกูจะต้องรู้สึกอะไรวะ พอไปเสร็จปุ๊บเขาถามแล้วคุณ แล้วคนที่นู่นอ่ะเขาแต่งตัวเป็นยังไง กูนึก ผมก็บอกว่าก็ทั่วไปครับเขาต้องเป็นยังไงเขาทั่วไปผมใส่กางเกงขาสั้นไปเขาตกใจโหเธอใส่ขาสั้นไปเลยเหรอ เขาถามไปแล้วเป็นไงอะแล้วอะช่างมันเถอะอะแล้วอาหารอะอาหารที่นู่นเป็นไงผมบอกมันก็อร่อยนะมันก็นานาชาติผมไปกินอีเกีย เขาก็ว่าเฮ้ยทำไมมันใหม่จังวะที่นี่เนี่ย บอกโหจริงเหรอมีอีเกียด้วยจริงอร่อยมากเลยมีปอ เขาก็ยังเชื่อแม่งก็ยังไม่ตังหงิดกับกูสักทีหนึ่ง จน เขาก็ถามนู่นถามนี่ผมก็ตอบไม่ได้เขาถามว่าอ้าวแล้วเป็นไงตรงฐานสี่เหลี่ยมนะคุณไปทำอะไรกับมันบอกอ๋อผมก็ไปวนรถเมกะบางนาแม่งมีที่วนรถเหี้ย จนแล้วจนรอดเขาถึงพอยต์สำคัญเขาถามว่าแล้วเธอไปละหมาดตอนไหน ผมแม่งไอ้เหี้ยกูนึกแต่เมกะบางนาเมกะบางนาผมก็นึกกูจะไปละหมาดทำเหี้ยอะไรวะ แต่เราก็นึกอ๋อแม่งมีห้องละหมาดนี่หว่าในห้างผมก็ตอบไปผมอะไม่ได้ไปละหมาดแต่ถ้าจะละหมาดมันก็ละหมาดได้ เขาว่าอ๋อโอ้โหมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอมันยังไงก็ได้เหรอจริงผมไม่รู้คิดเลยนะว่าพวกคุณมันจะง่ายๆอย่างเงี้ยที่นี่ที่ใหม่ชิวๆเขาอะไรวะทำไมมันเป็นที่ใหม่จนเขาถามว่าเอาแล้วเวลาเธอไปยังไงผมว่าผมก็ขับรถไปกับพ่อแม่3 คนเขาว่า แต่แม่งก็ยังไม่จบกูยังไม่ get เขาแม่งก็ยังไม่ get แม่งช่วยกูอีกบอกเธอขับรถไปที่สนามบินแล้วเธอไปยังไงต่อ ผมก็สุดท้ายผมก็เลยบอกเฮ้ยแล้วผมจะไปสนามบินทำไมจริงๆมีรถเมล์ฟรีผ่านหน้าบ้านผมไปเลยเขาเฮ้ย แม่งตบเข่า หันหน้ามองผมมาปฏิภาณมึงหมายถึงที่ไหนเนี่ย ผมบอกเมกะไง เขาก็ เมกะบอกเมกะไงเมกะบางนาเขาบอกไม่ใช่ ผมบอกว่าแล้วมันเมกะอะไรกูรู้จักอยู่เมกะเดียว เพราะว่า เมกะผมบอกไม่ใช่มันเรียกว่านครมักกะ มันเรียกว่านครมักกะอันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงอันนี้พอรู้ พอจบมักกะปุ๊บเขาเริ่มทีเนี้ยผมคุยกับเขาไปครึ่งชั่วโมงผมรู้แล้วว่าเขาผิดหวังมาก เขาหันมามองผมเขาจับเข่าผมเบาๆ เขาบอกปฏิภาณผมคุยกับคุณมา30 นาทีเนี่ยผมไม่ได้เฮี้ยอะไรเลย ผมขอถาม ผมขอถามคำถามเดียว ผมขอดูจูคนหน่อยดิจูคิดเป็นไงวะ จบแล้ว
ดูจบกันแล้วฝากกด Subscribe ช่องตรงนี้นะคะ ยอด Subscribe ของพี่ๆ จะช่วยให้สปอนเซอร์มองเห็นเรา และอยากสนับสนุนเรามากขึ้นค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เด็ดๆ มุกตลกยกตับ และฮากรามค้างกันทุกอาทิตย์ และฝากแชร์เพื่อช่วยให้ Stand Up Comedian ของเรา มีกำลังใจในการผลิตชิ้นงานดีๆ ต่อไป ฝากด้วยนะคะ